ทหารไทยเข้ายึดพื้นที่ปราสาทตาควายพร้อมวางลวดหนามได้สำเร็จไทยเราเองเนี่ยมีโอกาสไปเจออาวุธเรื่องของทหารรับจ้างอาจารย์ประเมินว่ามันมีเข้ามาจริงไหม
ทีนี้วันนี้ถามว่าความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นไหมทำไมท่าทีของทรัมป์ถึงบอกว่าประเทศไทยทำรุนแรงเกินไป roadside bomb
อุบัติเหตุบอกเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
อุบัติเหตุนะครับ ถามว่าในความเป็นจริงคิดว่าระดับมหาอำนาจจะไม่เข้าใจหรือไม่รู้เลยเหรอผมชวนย้อนกลับไปนิดหนึ่ง นะครับก่อนที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันครั้งที่หนึ่งเห็นบทบาทท่าทีของทางฝั่ง สหรัฐอเมริกาไหมฮะ
ครับ
อันแรกเลยก็คือทันทีที่มีการรบปะทะเกิดขึ้น โทรศัพท์มาให้ทั้งสองฝ่ายยุติ
อืม
มิฉะนั้นแล้วจะไม่ลดภาษีให้ณขณะนั้น
ใช่ใช่อันนั้นครั้งแรก
ถูกไหมฮะ ครั้งแรก
ฮะ
แล้วก็บินมาเองที่มาเลเซีย
อืม
นะฮะแล้ว
มากับเจออันวา
ก็จับมือกันลงนามเงื่อนไขสำคัญคือห้ามจีนเข้ามามีส่วนร่วมวันนี้ปะทะครั้งที่2ท่าทีของทรัมป์เนี่ยจะสงวนท่าทีมากขึ้นวันนี้2025เห็นนโยบายของทรัมป์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ยุทธศาสตร์ทรัมป์บอกว่าวันนี้เรื่องของยูเครนเป็นเรื่องของทาง ยุโรปต้องว่ากันไปเอง
อืม
นะครับ วันนี้อเมริกาจะกลับมาโฟกัส ที่เอเชียและภูมิภาค
อินโดแปซิฟิก
อินโดแปซิฟิก
ครับ
นะครับเราจะเห็นว่าดังนั้นภายใต้ข้อจำกัด ทางยุทธศาสตร์อเมริกาไม่สามารถที่จะรบได้2ยุทธบุรีอยู่แล้ว
อืม
นะครับดังนั้นวันนี้ชัดเจนว่าอเมริกาต้องการทุ่มน้ำหนัก ทั้งหมดภายใต้ที่เขามีอยู่น้อยๆแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับซึ่งจีนเนี่ยกำลังจะแซงแล้วเนี่ยนะครับมาที่นี่เพราะฉะนั้นในกัมพูชาเนี่ยไม่แปลกใจครับพี่หนุ่มก่อนหน้านี้เราทราบว่าบทบาทประเทศที่มีอิทธิพลสูงสุดในกัมพูชาคือจีน
จีน
อืม
ถูกไหมฮะมีการลงทุนอย่างมหาศาลสร้างสนามบินใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จะไม่แปลกถ้าเกิดอเมริกาอยากเข้ามาสกัดอิทธิพลจีนขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์ต้องการแทรกเข้ามาอยู่ในกัมพูชาเพื่อใช้ประโยชน์จากกัมพูชาถ้าพี่เป็นทรัมป์พี่ต้องการกัมพูชาในสภาพที่ยับเยิน
อืม
หรืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพื่อใช้ประโยชน์
อ๋อก็ต้องสมบูรณ์สิ
ถูกไหมฮะเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ายับเยินถนนถูกทำลายบ้านเมืองถูกทำลายนู่นนี่นั่นสาธารณูปโภคถูกทำลายเนี่ยพี่ก็ต้องเสียเงินมาซ่อมกัมพูชาอีกเยอะเลยในความเป็นจริงก็คือมหาอำนาจต้องการให้สงคราม
อ๋อเออเออ
ที่รบกันอยู่หรือเรียกว่าการปะทะที่ชายแดนเนี่ยยุติโดยเร็ว นะฮะเพราะที่ผมบอกเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นแค่หนึ่งหมากในจำนวนทั้งหมดของภูมิภาคนี้
ล่าสุดเนี่ยทางกองทัพบกได้แถลงยอมรับแล้วนะว่าสามารถควบคุมปราสาทตาควายได้เหลือเนิน350แล้วบริเวณโดยรอบต้องยอมรับว่าตอนนี้ที่ชายแดนทหารไม่ได้ให้นักข่าวเข้าไปใกล้ๆเพราะมันเป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยข่าวจากกองทัพเป็นภาพหรือคลิปที่กองทัพถ่ายแล้วก็มีการแจกจ่ายสื่ออย่างเป็นทางการ
ครับ แต่เมื่อกี้คือยังขาดเนิน
นะ เนิน 350 ซึ่ง
350 อันนี้คือมันยากมากเหรอครับพี่
ก็คือปราสาทตาควายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วคือเนิน350 เนี่ย
อ่า ขอภาพภาษาตาควายด้วยนะครับ
คือ350น่ะมันเป็นเนินที่ยิงกดลงมาได้สูง
เนินสูงข่ม
อ๋อ
เวลาเราจะบุกอ่ะจริงเราบุกยากมากเพราะว่าวางทุ่นระเบิดไว้เช่นเราเนี่ยจะบุกเข้าไปยึดเนิน350ก่อนเพื่อจะมายึดตาควาย
ครับ
เขาอยู่สูงเขาก็ยิงอัดยิงอัดยิงอัดลงมา
อื
เราเสียเปรียบในเชิงชัยภูมิ
ม แล้วถ้าเกิดเราใช้ F16 เข้าไปเลยไม่ได้เหรอฮะ
ก็นี่ไงพี่ว่าเนี่ยแล้วตาควายมันยากเพราะมันมีอุโมงค์
อืม
โอ้ก็ที่พี่เล่าไงบอกว่าเขมรชอบขุดเต็มไปหมดเลยคือพอรู้ว่า
ครับ
F16 จะมาก็หลบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย F16 ก็เลยจะทำลายได้เฉพาะแนวหลังแต่ไอ้ตรงปราสาทอะ ทำลายไม่ได้
เพราะ
แต่อันเนี้ย คือเราใช้ข้อยกเว้นคือเรายอมให้ปราสาทเสียหายเพื่อที่จะให้กัมพูชาเนี่ยออกไป
ครับ ก็คือยึดตรงนี้มาได้แล้วแต่ไอ้ตรงเนินนั่นน่ะถ้าเกิดว่าเราไปเอา
ใช่
F16 ไปทิ้งระเบิดมันก็จะเข้าไปหลบอยู่ในหลุม
ใช่เขามี
อยู่ในรูที่มันขุดเอาไว้
ใช่นอกจากรูขุดแล้วคือช่องเขาเป็นผาหินน่ะมันจะมีโอ้โหแบบอยู่ได้ 20-30 คนน่ะ
ไทยเราเองเนี่ยมีโอกาสไปเจออาวุธซึ่งเป็นของจีนแต่อยู่ในพื้นที่ที่กัมพูชาเองเนี่ยเขาเหมือนกับเราไปยึดเข้ามาแล้วก็เจอ
จรวดต่อสู้รถถัง
จรวดต่อสู้สักอย่าง
ครับต่อสู้รถถังเวอร์ชันใหม่นะฮะ generation ที่ 5 ตัวนี้ก็ยิงเป็นอาวุธต่อสู้รถถังนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยยิงได้ไกลมาก 5 โลถึง 10 โล
อืม
นะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่หวังผลการทำลายได้ค่อนข้างแม่นยำ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในการข่าวที่ว่าเนี่ยคือโชคดีก็คือยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้
อืม
นะครับเอาเข้าจริงๆแล้ว เราเองเราก็ไม่ได้มีแนวคิดที่ใช้รถถังในภูมิประเทศนั้นอยู่แล้วทีนี้ที่มาก็คือต้องหาข้อมูลว่าตกลงแล้วตัวนี้เนี่ยมาอย่างไง มีการข่าวบอกว่ามาจากตลาดมืดเป็นไปได้ไหมครับ
อืม
หรือเป็นการช่วยเหลือระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
ครับ
นะครับซึ่งในทางภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยทางจีนก็ยืนยันตลอดเวลาว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนับสนุนนะครับคำถามนี้ทางมิติความมั่นคงถามตั้งแต่ จีนมีความสัมพันธ์กับกัมพูชาว่าถ้าเกิดในอนาคตมีการปะทะกันเกิดขึ้นจีนจะยังช่วยเหลือกัมพูชาไหม นะครับซึ่งตรงนี้รับการยืนยันว่าไม่
เป็นคำยืนยันแบบเปิดเผย
แบบเปิดเผย
อืม
แบบผ่านทางการทูต
ฉะนั้นเนี่ยเราจึงอยู่ในจุดศูนย์กลางของการต่อสู้ของสองมหาอำนาจ
อืม
ของโลกนะครับซึ่งแน่นอนฮะทั้งสองมหาอำนาจก็พยายามจะรักษาอิทธิพลในประเทศ ที่เราพูดถึงก็คือกัมพูชา
อืม
ดังนั้นถ้าเรามองภาพใหญ่เนี่ยมันจึงเป็นความยากจะบอกว่าเขาเอาไทยไม่เอากัมพูชาโอเคไหมแม้แต่สหรัฐเองวันนี้ก็ไม่กล้าแสดงตัวแบบนั้นกดดันไทยแต่ขณะเดียวกันก็บอกว่ายังคบกับไทยอยู่ใช่ครับ
ครับ คืออย่างทางท่านนายกเมื่อเช้ามาคุยกับทางพี่สรยุทธ์ลองเปิดของพี่ยุทธ์ให้ฟัง
ยังบอกว่าจะ ไปเสนอจะเอาดาวเทียมมาจับว่าใครยิงใครก่อน
เนี่ยเหมือนกับมาเลเซียกับอเมริกาขานรับฮุนมาเน็ตอีก
คุณเป็นใครคุณจะมีสิทธิ์อะไรเอาดาวเทียมมาจับการที่เอาดาวเทียมมาจับคือต้องการจะให้เห็นว่า เราตอบโต้แรงคือผมพูดง่ายเหมือนเนี่ย เอาปืน.38ไปยิงใส่นัดเดียวประเทศไทยเอาปืนคนกาดแพร่ไปแล้วบอกว่าอย่างนี้ประเทศไทยรุนแรง เวลาเราป้องกันตัวนี่คุณรอยุทธเอาอะไรมาตีผมมีอะไรผมก็เต็มที่นะครับประเด็นก็คือเราไม่ได้เริ่มก่อน
ผมก็ต้องฟาดอ่ะ
แต่มันมีข้อควรระวังนิดนึงคือบางทีเนี่ยตอนนี้เราไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าเราเพราะฐานเขมรเนี่ยเปิดด้วยปืนเล็กยาว
ครับ
การจับความร้อนโดยดาวเทียมเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าคุณมาเน็ตเนี่ยเขาจี้จะเอาประเด็นนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องรู้ในเชิงเทคนิคว่าเพราะฝ่ายฐานเขมรเนี่ยน่าจะยิงเราด้วยปืนเล็กยาวก่อนซึ่งปืนเล็กยาวเนี่ยไม่รู้ว่าดาวเทียมสามารถมองเห็นได้หรือเปล่าแต่เราโต้ไปเนี่ยเราโต้ด้วยอาวุธปืนเล็กยาวแล้วก็มีกระสุนที่ใหญ่กว่าเช่นปืนคอเผลอๆนะอันนี้คิดเองนะคุณมาเน็ตน่ะอาจจะไปเสียตังค์ยอมเพลย์ภาพไอ้ดาวเทียมมาแล้วก็ได้ไอ้เรื่องดาวเทียมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจ่ายเงินเพื่อที่จะขอซื้อภาพอยู่แล้ว
ครับ เห็นไหม อ่า
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเห็นแล้วก็ได้ว่ามันไม่เห็นว่าปืนเล็กยาวของเขายิงก่อน
ครับ
แต่มาเห็นการตอบโต้ของเราซึ่งตอบโต้ไป ในขณะที่อาจจะหนักกว่าใช้ปืนคอจริงปืนจริงมันอยู่ในกฎการปะทะของเราอยู่แล้วนะกฎการใช้กำลังคือถ้าคุณยิงปืนเล็กยาวมาเราก็ ยิงปืนเล็กยาวตอบแต่เมื่อเห็นเขากำลังจะใช้อาวุธที่ใหญ่กว่าเราก็ใช้ปืนคอ
แม้แต่การโจมตีทำลายอาวุธฝ่ายตรงข้ามที่จะเข้าสู่สนามรบในทางทหารถือว่าเป็นเป้านะครับ
อืม อืม อืม
เพราะลองนึกดูฮะว่าถ้าเราให้เขาเข้ามาถึงเขตที่ยิงแล้วทำลายเราได้เนี่ยมันก็เราก็สูญเสียถูกไหมครับเราก็ต้องทำลายอาวุธนั้นก่อนตั้งแต่ปี
อืม
54 เนี่ยหลังจากที่การความขัดแย้งด้านปราสาทพระวิหารแล้วเนี่ย
ครับ
ภายในปีนั้นกัมพูชาเขาเสริมสร้าง ทั้งเรื่องของยุทโธปกรณ์เสริมสร้างเรื่องของแนวชายแดน
ครับผม
นะครับมีการดัดแปลงภูเทศมีการทำบังเกอร์แข็งแรงมีการเคลื่อนย้ายกำลังขึ้นมาประชิดชายแดนไทยตั้งแต่ปีนั้น
ครับ
ทีนี้ในทางทหารเนี่ยเนื่องจากเขาอยู่ในเขตแดนเขาเราไม่สามารถทำอะไรได้
ครับผม
นะครับทีนี้ดังนั้นในแง่ของการทหารเนี่ยเวลาที่เราสะสมยุทโธปกรณ์ที่เรามีความได้เปรียบเนี่ย
อืม
บางครั้งในทางการเมืองไม่เข้าใจ นะครับมี
อืม
ครับ
พรรคการเมืองไปบอกว่าเราจะเตรียมมาทำไมไม่รบกับใคร
อืม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้แหละครับวันนี้คือคำตอบวันนี้ถ้าเราไม่มีศักยภาพทางทหารที่เหนือกว่า นะครับ
อืมอืม
เราจะเอาอะไรป้องกันตัวฮะ เพราะว่าเขายิงกระสุนได้วันละ
อืม
5,000 นัดเนี่ยพี่คิดว่าเขามีกี่นัด
แล้วก็เงินเทาเนี่ยคือเขามีทั้งได้ทั้งสองรูปแบบคือซื้อเองด้วยเงินเทาของเขากับในส่วนของการสนับสนุน
แล้วก็สนับสนุน อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทหารเขมรถึงยิงโดยที่แบบขนาดทหารไทยเองอะเท่าที่คุยเนี่ยบางอันต้องใช้อย่างประหยัดด้วยซ้ำเพราะว่าก็คือเอาเฉพาะที่หวังผลเท่านั้น
จะมีข้อมูลคือจากข่าวนะฮะผมเป็นข้อมูลลับที่น่าเชื่อถือก็คือมีระบุว่ารถน้ำมันเนี่ย
อืม อืม
นะฮะมีการไปจอดรออยู่ที่ช่องเม็กแล้วจะเข้าไปในราวประมาณสัก80คันรถคันหนึ่งเนี่ยบรรทุกน้ำมันได้คันหนึ่งเนี่ย50,000 ลิตรเขาบอกมันเยอะเกินมือแปลกอะผิดตาเขาว่างั้น
ใช่ ใช่ก็คือจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เวลานี้นะเท่าที่พี่รู้เนี่ยเรื่องของช่องเม็กที่ออกทางลาวแล้วก็อ้อมไปทางกัมพูชาต่อ
ครับ
เขาทำมาตั้งแต่การสู้รบครั้งที่แล้วกรกฎาเนี่ยเขามีการส่งออกน้ำมันมาทางนี้แต่พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมทางฝ่ายคนที่เกี่ยวข้องอ่ะไม่ได้รายงานว่าเฮ้ยมันผิดสังเกตนะมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เหมือนกับว่าเราเพิ่งมาขยับตอนเนี้ย
อืม
คือทั้งที่พี่ว่านะเขมรนะคงสะสมไว้เป็นล้านลิตรแล้วล่ะตั้งแต่ในห้วง
ครับ
4-5 เดือนที่ผ่านมา
ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า ทางทหารกัมพูชามีการโจมตีเข้ามาในพื้นที่พลเรือนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บและมีการสูญเสียชีวิตด้วย เราทราบว่าฐานที่มั่นต่างๆที่ตั้งทางทหารเราได้ทำลายไปแล้วถึง82แห่งนะครับ BM 21 ยังคงทำลายได้1ระบบเช่นเดิมนะครับ
ไอ้ BM 21นี่ทำไมเราทำได้แค่หนึ่งระบบ
เนี่ย PM21 เนี่ยมันเป็นอัตราจรคือมันอยู่บนล้อเพราะ
แล้วมันก็วิ่งมา
ผักเสร็จแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในชาวบ้าน
ยิงปับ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 เสร็จมันก็เข้าชาวบ้าน
เพราะด้วยความเป็นสุภาพบุรุษและยึดหลักกติกาสากลของเราคือตรงไหนเป็นพื้นที่พลเรือนเราไม่บอม เราไม่ยิง2ครั้งแล้วเนี่ยรบรอบแรกเราก็เจอปัญหานี้คือไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งแต่เพราะเขาใช้โล่มนุษย์
ครับ แต่อันนี้น่าสนใจนะครับอีกอันหนึ่งคือโดรน175ลำ
ความยาก มันมีข่าวมาตลอดอยู่แล้วว่าเขมรเนี่ยเขาใช้เอาท์ซอร์สบินมีทั้งจากตะวันออกและตะวันตก
เรื่องของทหารรับจ้าง
ครับ
อันเนี้ยอาจารย์ประเมินว่ามันมีเข้ามาจริงไหมฮะ
จริงครับชัดเจนฮะเพราะว่าทหารรับจ้างนี่มีทั่วไปนะครับทำแบบเปิดเผยด้วยนะครับมีการตั้งบริษัทนักรบรับจ้างเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีเงินจ้างก็จ้างใครจ้างก็ได้
คืออย่างนี้ครับเพราะที่ผมถามคำนี้เพราะว่า5สนามบินตอนนี้เขาเพิ่มจุดเข้มงวดนะครับก็คือที่สุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่ภูเก็ตและก็หาดใหญ่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีชาวต่างชาติ2กลุ่มที่ใช้ฟรีวีซ่าเข้าไทยคืออาจจะเป็นกลุ่มนักรบรับจ้างในแถบยุโรปตะวันออกแล้วก็เอเชียเหนือ5สนามบินเพิ่มมาตรการแสดงว่ามันต้องมีแหล่งข่าวที่ต้องแจ้งมาไม่งั้นเขาไม่สกัดอย่างนี้แน่ๆใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มันมีแน่ๆแล้วแบบนี้
มีแน่ๆครับ
มันเข้ามาในลักษณะไอ้คำว่านักรบรับจ้างมันเข้ามาในไทยทำไมมันไม่เข้าอยู่กัมพูชาแล้วก็มารบกับเราหรือยังไงฮะ
เขมรจ้างนะ
คือเส้นทางการเข้าลำบากครับเพราะว่าสนามบินเที่ยวบินก็มีจำกัดนะครับการผ่านประเทศไทยจึงเป็นวิธีที่สะดวกกว่า
คำว่านักรบรับจ้างในที่นี้มันหมายความว่าไงเข้ามาเพื่อที่จะ มาบังคับโดรนหรือว่ามันจะต่อไปที่เขมรหรือ
มีได้ทุกอย่างมีได้ทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันทำไมถึงใช้โดรนเพราะว่าตัวโดรนมันเคลื่อนย้ายได้ง่าย
ใช่
นะครับแล้วก็ตรวจจับได้ยาก
ต้องบอกนะว่าโดรนเนี่ยมันคือกองทัพอากาศของเขมรนะเพราะเขาไม่มีเครื่องบินรบใช่ไหมเขาก็ใช้โดรนเนี่ยแหละเป็นเสมือนกำลังทางอากาศของเขา
ครับ
ตัวที่น่ากลัวก็คือตัวที่มันเป็น
ก็หลายปี
fiber optic คือโดรนเนี่ยเขาควบคุมด้วย fiber optic หมายความว่าไม่ได้ใช้คลื่นวิทยุ
ฮะ
ดังนั้นการแจมด้วยและการแจ้งที่โดรนที่ระบบ ความถี่ไม่สามารถที่จะยุติทำลายโดรนพวกนี้ได้
ที่แอนทรี ไอ้ข้อมูลที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้มันเป็นข้อมูลที่เรารับรู้กันอยู่แล้ว
รับรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวหาว่าเอาความลับ
เดี๋ยวจะไม่เอาความลับมาพูดเดี๋ยวมันรู้ตัวไม่ใช่นะอันนี้
ใช่ครับ
ไม่
เป็นข้อมูลที่เขารู้กันอยู่แล้ว
อันนี้ความลับเขมรไม่เป็นไรพูดไปเถอะ
ของเขมรความลับของเขมรพูดไปได้
ครับ หลักก็คือเราต้องปรับตัวเราให้ทันนะครับทันทีที่ในโลกมันเกิดอะไรขึ้นมาเราต้องเรียนรู้ให้เร็วนะครับแล้วก็เราต้องเสริมสร้างขีดความสามารถเราถ้าวันหนึ่งเราเจอสงครามเจอภัยแบบนี้เราทำอย่างไร
จะจบเมื่อไหร่ครับถ้าจะดูทรงแบบนี้แล้วผมถามอาจารย์ ดูทรงนี้จะจบเมื่อไหร่จะยืดเยื้อไปถึงสิ้นปีนี้ไหมหรือจะเข้าปีหน้าหรือยังไงไหม
ไม่ครับก็คือถ้าเราจับสัญญาณทางการเมืองเนี่ยนะครับต้องเดาใจพี่หนูว่าถ้าทรัมป์ยื่นคำขาดมาแล้วเนี่ยนะครับต้องยุตินะฮะถ้าเราไม่ยุติ
ครับ
เมืองไทยโดนกดดันด้านภาษี ใช่ไหมครับเราต้องผลประโยชน์ชาติทางด้านอื่นมาชดเชย ถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยขณะนี้กองทัพเนี่ยทำในบทบาทหน้าที่ตัวเองทีนี้พอการตัดสินใจว่าจะหยุดหรือไม่เนี่ยมันไปขึ้นอยู่ทางการเมือง นะครับกองทัพคงไม่ได้บอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมพอแล้ว นะครับทางการเมืองต้องตัดสินใจตรงนี้ครับ
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการตกลงเจรจากันไปหลายรอบแล้ว นะฮะโอเคจบแยกย้ายเราจะเข้าไปเคลียร์ทุ่นระเบิดนะเราเข้าไปเคลียร์ให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้สุดท้ายสักพักเดี๋ยวมันแอบเข้ามาวางอีกแล้ว
ถูกต้องครับ
พอไปเหยียบเสร็จปุ๊บแม่งบอกอ๋อเนี่ยของเก่าสิ่งที่ทรัมป์พูดมาคืออ๋อมันเป็นอุบัติเหตุ
ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการนำไปสู่การปักปันเขตแดน นะครับเพื่อไปแก้เรื่องของเส้นเขตแดนทางทะเล
อืม
นะตรงนั้นคือเป้าสูงสุดต้องอย่าลืมประเด็นนี้นะครับถึงแม้วันนี้เราจะอยู่เฟส2ของการปะทะทางแผ่นดินก็ตาม
ใช่
ครับ
ใช่แต่
นะครับแผ่นดินนี้เป็นหมากหลอกครับ
อืม
หมากจริงคือทะเล
อืม
อืม
ครับว่าถ้าเกิดเรายอมเจรจาสงบศึกแล้วเกิดกลับไปย้อนกลับไปเรื่องการปักปันเขตแดนพี่หนุ่มคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ครับ
ถูกไหมฮะเรื่องก็ลากไปทะเลก็
อืม
อืม
ย้อนกลับไปเรื่องเดิม
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาคือเขาลบยังไงก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้วครับ
แล้วบริษัทน้ำมันของสหรัฐจำนวนมากก็
รออยู่
เรื่องสัมปทานอืม
เขมรมันต้องการอะไรเนี่ย
คือเขมรไม่ได้เป็นคนเลือกหมากนี้
อืม
เขมรเป็นคนถูกเลือก ให้เดินหมากนี้
อันนี้คือเป็นมุมมองของอาจารย์
ต้องครับ
อ่า
อืม
ถ้าเรามองหมากย้อนไปนะครับ
อืม
เทรนด์ของโลกวันนี้คือการต่อสู้ของมหาอำนาจนี้ชัดเจน มหาอำนาจ Privilege to Asia ทุ่มกำลังทั้งหมดมาที่นี่ชัดเจน นะครับขณะนี้สิ่งที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นก็คือทำลายลิดรอนขีดความสามารถของอีกฝ่าย อย่างนั้นที่เราบอกมองย้อนมาวันนี้ถ้าบอกว่ากัมพูชาจูงมือสหรัฐไปลงนามความร่วมมือ75 ปีผมก็จะย้อนถามพี่หนุ่มว่าจริงเหรอ
อืม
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 ถูกไหมครับแล้วด้วยศักยภาพของกัมพูชาเนี่ยเมื่อถูกบอกประเทศเป็นสแกมเมอร์นะครับถูกยึดเงินไปเนี่ย แต่ขณะเดียวกันยังสามารถที่จะรบกับเราได้อยู่ถ้าไม่มีใครหนุนหลัง
อืม
อืม
เขาจะรบได้เท่าไหร่ฮะ
เงินก็ถูกยึดไปแล้วบางส่วน
เงินก็ถูกยึดไปแล้ว
อ่า
ใช่
ปิดด่านก็ปิดแล้ว
อ่าแต่ยังมีเงินอีก
นะครับ แต่ยังรบกับเราได้อยู่
อืม
อ่ะอันนี้ให้ตั้งคำถามให้ไปคิดเอาเอง
นะครับผมทิ้งคำถามไว้
ว่าเอาแล้วมันเอาเงินเอาอาวุธมาจากไหนมันอาจจะมีเงินฝังไว้ใต้ดินก็ได้ไงอาจารย์
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ใช่แล้วก็ที่เขามองกันก็คือว่าก็พวกแก๊งมาเฟียแก๊งสแกมเมอร์แก๊งสีเทาแล้วก็เป็นทุนจีนเทาด้วยก็คือ support เต็มๆเลยอืม
เออ อืม ครับ
นั่นแหละ
คือ นักวิชาการบางท่าน
อืม
ตีความแบบนี้ ตีความว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากการที่ตัวฮุนเซนเองเนี่ยนะฮะคะแนนความนิยมในประเทศเขาลด เสร็จปุ๊บเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าไทยกับเขมรเนี่ยเป็นคู่พิพาทกันตั้งแต่ในอดีต วันหนึ่งเขาตีประเด็นขึ้นมาเลยบอกเอ้ยเนี่ยไทยหาเรื่องเรา
อืม
ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องของทางฝั่งฮุนเซนเองที่วางเกมเอาไว้ สุดท้ายก็เรียกคะแนนนิยมของตัวเอง
ถูกต้องครับ
อยู่ใน
ใช่ด้วย
ประเทศตัวเองว่านี่เห็นไหมกูมาตีประเด็นเนี่ย
ถูกต้องเลยครับพี่หนุ่มชัดเจนฮะ
อันนี้เป็นไปได้อย่างนี้เลย
ถูกต้องครับ ใช่เลยฮะใช่เลยครับ
เป็นไปได้มากอืม
เป็นไปได้มากแบบนี้
ใช่เลยครับ
ใช่พี่ว่าก็คืออันเนี้ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งคือเรื่องหลักก็คือหนึ่งต้องการดินแดน
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของการคะแนนนิยมและอันที่สามก็คือเรื่องการบริหารผลประโยชน์ในประเทศอืม
อืม คืออันนี้มันแค่การวิเคราะห์
ค่ะ
มันอาจจะมีอะไรลึกกว่านั้นหรืออาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้อาจจะเป็นเรื่องข้อพิพาททางดินแดนอย่างที่เราเข้าใจกันหรือเห็นก็ได้แต่มันก็เป็นไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยมันมีสิ่งที่มันน่าวิเคราะห์น่าแปลกใจหลายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องครับพี่หนุ่มถูกต้อง
ถูกไหมครับอย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเอาก็วันนี้ถ้าเกิดจะบอกว่ามันเรื่องของเงินเทาเราก็ยึดมาแล้ว
อืม
ด่านก็ปิดแล้วทำการค้างงเงินก็ไม่มี วันนี้มันก็ยังมี มันเหมือนกับมีอะไรออกมาตลอด รวมไปถึงไอ้อาวุธพิสัยไกล
ใช่ครับ
ที่ไปทำลายรถถังที่เราไปเจอนั้นก็นั่นอีกเหมือนกัน
คืออย่างเรื่องไอ้ขีปนาวุธรถถังที่เราเจอเนี่ยคือมันเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปี
ไอ้นี่ใหม่มาก
แล้วก็ใหม่มากใหม่จนเขาก็เชื่อกันว่าเขมรอาจจะยังใช้ไม่ทางไม่สะดวกเขาเรียกว่าอะไรยังไม่คุ้นชินคือเขาบอกว่ามีการยิงไปแล้วนัดสองนัดแต่ไม่ได้โดนคือผล
ยังใช้ไม่เป็นฮะใช้ไม่เป็น
อืม
ของเราเนี่ยไม่มีรถถังใดที่โดนอันนี้อาจจะทดลองยิงเพราะว่าอาจจะเพิ่งได้มาใหม่
อาจจะซ้อมยิง ทดลองยิง
อืม
นี่แหละ
ก็คือประเด็นคือมันเอามาจากไหน
ก็ซื้อจากจีนนั่นแหละแต่เพียงแต่ซื้อมาแบบใต้ดินหรือว่าแบบ
ก็
แต่ตังค์มันก็ยังมีเยอะอยู่
ใช่คือเราอะภาวนาให้ว่าให้ซื้อแบบใต้ดิน
ถ้าจะฝังใส่โอ่งไปเยอะครับ
วันนี้ถ้าเกิดมันจะต้องจบจริงๆอย่างที่เรากำลังพูดกันอยู่ว่า มันอยากให้จบภายในคริสต์มาสหรือว่าแบบก่อนปีใหม่อย่างเงี้ย ในมุมของพี่เอามุมของพี่เล็กก่อนนะมันต้องทำยังไงมันถึงจะจบ
คือก็ตามสองพันธกิจที่เขาประกาศเลยคือหนึ่งต้องยึดดินแดนที่เป็นของประเทศไทยที่ถูกยึดไปเอากลับคืนมาให้ได้ก่อนหมดทุกจุดอันที่สองคือทำลายให้สภาพการทหารหรือศักยภาพทางทหารเนี่ยของกัมพูชาเนี่ยสิ้นสภาพแล้วก็สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามของประเทศเรา
อืม หวดให้เข็ดแล้วมาว่ากัน
ใช่ก็คือเพราะฉะนั้นตอนนี้เราถึงจะเห็นว่ากองทัพเนี่ยเขาถึงบอมไปที่ทั้งฐานทหารทั้งกำลังทหารแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วก็ควบคู่ไปกับการยึดพื้นที่เราจะเห็นว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจคาดไม่ถึงว่าอ้าวกองทัพเรือเปิดปฏิบัติการประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขตเห็นไหมแผนของกองทัพเรือก็คือยิงไปที่เกาะยอซึ่งเป็นพื้นที่ของเกาะกงหรือแม้แต่ปราสาทพระวิหารคือถ้าเอาความรู้สึกคนไทยก็คงอยากเชียร์อยากให้เอาคืนแหละใช่ไหมแต่ในทางปฏิบัติเพราะว่าศาลโลกได้ชี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่รอดูเลยว่า
อืม
ทางผู้ใหญ่ในกองทัพกับทางรัฐบาลเนี่ยจะตัดสินใจยังไงเรื่องของเป้าหมายปราสาทเขาพระวิหาร
ครับ อืม
หรือแม้แต่ที่สระแก้วอ่ะปอยเปตนะ
ครับ
คือเราจะเห็นว่าคาสิโนนั้นคาสิโนนี้ที่เราทำลายไปเพราะว่าเป็นฐานทางทหารเนี่ย
อา ครับ
แต่ทางเขมรเขาก็รู้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกักคนไทย 7,000 กว่าคนไม่ให้กลับทางด่านปอยเปตก็คือใครอยากอยู่ก็อยู่ตรงนั้นเพื่อเป็นโล่มนุษย์ด้วยแต่ฮุนเซนเขาบอกว่าเอาก็กลับทางเครื่องบินเดี๋ยวไปขึ้นเสียมเรียบไปขึ้นเสียมราชไปขึ้นที่
อืม อืมอืมอืม
พนมเปญก็ได้ คือเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้กักแต่จริงๆแล้วเนี่ยถูกมองว่าเป็นการใช้คนไทยเป็นโล่มนุษย์เพื่อป้องกันไม่ให้ใครโจมตีไปที่ปอยเปต
ไม่ค่อยเพราะ
เอาแต่ตอนนี้เขา
ถูกแล้ว
มีการโจมตีทางไซเบอร์อยู่เมื่อเช้าทางอะไรอะศูนย์ไซเบอร์เขาก็มีการแถลงว่าเขาเฝ้าระวังอยู่เพราะว่าถ้ามันเป็นการสู้รบสมัยใหม่เนี่ยและถ้าเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวนะว่าเขมรเนี่ยเขาจ้างแฮกเกอร์แต่ว่าฮุนเซนเขาออกมาปฏิเสธไปแล้วล่ะแต่ว่าเราเนี่ยก็จับตามองว่าก็มีอาจมีการใช้แฮกเกอร์ระดับมืออาชีพในการที่จะทำลายระบบส่วนกลางของเราไม่ว่าจะเป็นระบบธนาคารระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องระวังหมดครับ